เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาฮกเกี้ยน Phuketian Style ค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอคำศัพท์สามคำค่ะ เกี่ยวกับการบอกวันเวลานะคะ ก็คือคำว่า เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ค่ะ เมื่อวานเราจะพูดว่า จาฮุย จาฮุย วันนี้ เกียนิด เกียนิด พรุ่งนี้ มาจาย มาจาย นี้เสนอสามคำสั้นๆ นะคะ เมื่อวาน จาฮุย วันนี้ เกียนิด พรุ่งนี้ มาจาย แล้วมาเรียนภาษาฮกเกี้ยน Phuketian Style กันใหม่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Suppa Xinzhen ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย